เอาแล้วมันว่ายน้ำได้เหรอ
ไม่ปลา
อ๋อปลา
ครับดูปลา
ไม่ได้ว่าย
ใสเลยนะ
เดี๋ยวคอยจับแม่หน่อยนะคะ
ครับให้อาหารลิงครับ
เอาเด็กๆ เดี๋ยวคอยจับแม่แม่คนเดียวพอ
ปลาครับดูปลา
ปลาเต็มเลยหนู
ลิงดูปลาครับดูปลา ลิงไม่กินให้ปลาก็ได้ ครับให้อาหารลิงครับ
โอ
ว่าเลยค้รับ
ปลาไปแมทธิว
เอาแม่เร็วไม่น่าคะ
ให้อาหารเพื่อนแล้ว
เอาโค้กไป
ใครเอาของ
เฮ้ยเอาโค้กไปเลยเหรอ
เปิดเองครับคนนี้เปิดเองหมด
เฮ้ย
โอ้โห
มาดูมัน
มันชอบ
เร็วมันเปิดโค้กเร็ว
ไม่กินครับ
มันเปิดได้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรถ้าปลาไม่
พี่ให้ไวๆครับลมแรง
อ้าว
เอาเร็ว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 ทุกคนช่วยกันปลาเร็ว
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับไป
อ่ะเร็วมาชิวเร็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 ว ถึงไหมถึงไหม ถึงไหม ปลาแรงๆเลย
อ้าวหมดแล้ว
ในน้ำมันก็ลงได้ครับคนนี้
โอ้ยตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยลงในน้ำได้ด้วย
ลิงแสมครับไม่ต้องกลัว
นะ
ดำน้ำเป็นด้วย
อ่ะมินาไปเร็วอ่ะแมทธิวครับ ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ย่าอ่ะเร็วแมทธิว
นี่ว่ายน้ำ
อุ้ยเขาว่ายน้ำเขาว่ายน้ำ
ดำน้ำได้เป็นนาทีเลยนะครับ
โอ้เหมือนคนเลย
ดำน้ำได้นานมากครับลิงนี่
อุ้ยเก่งอ่ะ
ลิงแสมครับไม่ต้องกลัวทะเลครับ
ลิง
ดูนั่งกินปลาครับดู
ไม่ค่อยเดี๋ยวหนูตกตุ้มลงไปค่ะอ่ะเด็กๆกลับมานั่งที่ได้แล้ว
ปลาด้วย
ครับส่วนมากไม่มีกินปลาครับจับปลากินครับ
จับปลากินด้วย
อ๋อจับปลากินเลยเหรอ
เกาะนี้นี่ลิงเต็มเลยปะ
ใช่ครับ
เหรอ
อ่ะเด็กๆนั่งได้แล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเกาะอะไรนะครับ
เป็นพันเลยนะ
เกาะเป็ด
เกาะเป็ด
ครับ
อ๋อ
ขึ้นโดนเป็นรูปเป็ด
อ๋อ กลับมานั่งเร็ว เรือขยับแล้วแม่ที่มานั่ง
ยอดเลย
อ่ะเช็ดมือก่อน
ลิงอันนี้มันมี3โซนครับมีแบบตอนเช้ากับตอนเที่ยงและตอนเย็นด้วยนะครับ
อ๋อเหรอครับ
เป็น3 กลุ่มครับ
อ๋อมีสามฝูง
มันจะมาสับกินอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อเอามันผัดกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเอาลูกไปนี่
ยอด
เจอกันไม่ได้ครับเจอกันเป็นเรื่อง
เจอกันเป็นเรื่อง
มันจะมีจ่าฝูงแต่ละ ฝูงตอนเช้าเนี่ยจ่าฝูง3ตัวเลยครับ
โอ้ยน้ำสวย
ใหญ่ที่นั่งตากแดดใช่ครับเนี่ย
ตัวใหญ่นะจ่าฝูง
ครับ
อ๋อ
กระดกไอ้เป๊ปซี่ไอ้กระดกไอ้น้ำส้มอยู่ตัวหนึ่งแล้วไอ้นี่ตัวใช่หน้าครับ
อ่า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  อ๋อสองตัวจ่าฝูง
ที่เห็นอยู่ต้นนี้2ตัว
อ๋อ
ต้นไม้ตัวกำลังขึ้นครับ
ฝากถ่ายรูปครับ
ได้ครับ
เอาให้ก่อน อืม ลิงมันชอบกินอะไร ว่ายน้ำมากินอย่างเดียว บานาน่าได้เหรอ จับงวงด้วย
อ่ะกลับ เอาลุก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 
อ้าวดูซิเขาจะเอาสมอลง ไปทำอะไร
อะไรอ่ะเขาทิ้งอะไรลงไปดูสิ เห็นไหม
อ๋อ นั่นคือสระว่ายน้ำ
เราจะไปช่วงหลังจะไม่ค่อยวุ่นวายหน่อย
ถ่ายรูปติดกับ
ครับ อย่างนี้ได้วิวของเรือประมงด้วย
ค่ะ ไม่ได้ต้องจับไง จับไว้ เด็กๆนั่งได้ไหมเดี๋ยวเรือจอดเสร็จเราไปยืน
น้ำตรงนี้ลึกมากเลยพี่
เรือจอดแล้วเรา
ครับ
เท่าไหร่นะ